กู้ข้อมูลภาพและวิดีโอง่ายๆด้วย RescuePRO
World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ 2 ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ 3 ปิ่นเกล้าหรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ ผมวัดจาก World Camera นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ trick เทคนิคนะครับในการกู้ไฟล์ข้อมูลภาพและวิดีโอนั่นเองนะครับ ด้วยตัว RescuePRO นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมในการกู้ไฟล์ข้อมูลนั่นเองนะครับอย่างเวลาเราซื้อ
Okay.
Memory Card เนาะอย่างของ sandisk นะก็จะมีหลายซีรีส์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรุ่น Ultra หรือว่า Extreme หรือว่า Extreme Pro นะครับอย่างที่อยู่กับเราตอนนี้ก็เป็น Extreme Pro นะครับก็ จะมีรุ่นที่เป็น Extreme และ Extreme Pro นะครับที่เขาจะแถมโค้ดนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการลงทะเบียนโปรแกรมกู้ไฟล์นะครับซึ่งสามารถใช้งานได้ 2 ปีนะครับซึ่งโปรแกรมที่ว่านั้นก็คือ RescuePRO นั่นเอง ก็ แน่นอนว่าบางทีเราถ่ายภาพมานะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอจากกล้องเนาะแล้วก็เผลอไป format card หรือว่าเผลอไปลบอะไรต่างๆนะก็เราสามารถที่จะกู้ไฟล์ได้ด้วยตัวเองนะครับบางทีถ้าเราไปหากู้ที่ตามร้านต่างๆ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับในการกู้ไฟล์เนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันนะครับว่าทำยังไงนะครับโอเค
Okay.
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับว่า serial ที่ว่านี้นะครับอยู่ตรงไหนยังไงนะครับนะครับตรงด้านหลังกล่องของเขานะครับเขาก็จะมีเขียนว่า include RescuePRO Deluxe 2 year ก็สามารถใช้งานได้ฟรี 2 ปีนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ด้วยตัวโค้ดที่เราจะเปิดให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับ
Okay.
เมื่อเราแกะกล่องมานะครับข้างในนี่นะครับก็จะเป็นตัว SD card นะครับแล้วก็นี่นะครับ RescuePRO Deluxe นะครับฟรีดาวน์โหลดนะครับใช้งานได้ 2 ปีนะครับเขาก็จะมีเป็นตัวโค้ดตรงนี้นะครับโค้ดยาวๆตรงนี้นี่เขาก็จะมีบอกว่าให้ไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ lctech.com นะครับอันนี้
Okay.
เราก็จะใช้โค้ดนี้นะครับเพื่อไปลงทะเบียนนะครับเพื่อใช้งานฟรี 2 ปีนั่นเองนะครับและก็โค้ดนี้จะใช้ได้ 1 เครื่องเท่านั้นนะครับก็ใครที่ ซื้อมานะครับก็อย่าทิ้งนะครับก็ลงทะเบียนเพื่อใช้งานได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าเราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรมได้ที่ไหนยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูบนคอมได้เลยนะครับ ก็เข้ามาที่ Google นะครับแล้วก็เราก็ search ตามชื่อเขาเลยนะครับ RES CUE Pro นะครับแล้วก็
Okay.
search เข้าไปนะครับ ก็อย่างในตัวแพ็กเกจเขาก็จะบอกเนี่ยนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนาะ lctech.com แล้วก็นี่เองนะครับ ก็คือ นี่นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ คลิกเข้าไป นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เขาก็จะมีรองรับทั้งระบบ Windows แล้วก็ Mac นะครับ นี่ แล้วก็ เขาอันนี้ก็จะเป็นเสียตังค์นะ เราก็ใช้แบบใช้โค้ดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น RescuePRO Deluxe เลือกอันนี้ได้เลยนะครับ นี่ฝั่งของ Mac อันนี้ก็เป็นของ Windows นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ นี่พอคลิกเข้าไปเขาก็จะให้ลงทะเบียนนะครับ เราก็กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ ก็ name นะครับ
A few moments later.
โอเค แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค พอเรากดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่อีเมลของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งไปให้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่อีเมลนะครับ เขาก็จะส่งมาทางอีเมลเนาะ แล้วก็เราก็กด คัดลอกลิงก์นี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ก็สำหรับ Mac เนาะ ก็กด Copy แล้วก็เปิดหน้าต่างขึ้นมาใหม่ นี่ แล้วก็ วาง แล้วก็ Enter ได้เลยนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมา ที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้ของ Mac ก็จะเป็น .dmg นั่นเอง เราก็กดติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ โอเคนะครับ
Okay.
เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วหน้าตาโปรแกรมก็ประมาณนี้เนาะ เราก็คลิกเปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ Open นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าโปรแกรมของเขานะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ เขาก็จะให้ใส่เป็น license key นะครับ นั่นเราก็ใช้เป็นตัว serial code เมื่อกี้บนแพ็กเกจนะครับ ก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับ
3 days later.
โอเค เสร็จแล้วก็ กด next เข้าไปได้เลย ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ
Many months later.
โอเคเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนาะก็กด next ไปได้เลยนะครับ
Okay.
ก็กด next ต่อไป โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ close ได้เลย นี่ทีนี้เราก็พร้อมใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ได้ไปถ่ายรูปมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ format card เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว SD card นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็จะสังเกตว่าตอนนี้ไม่มีไฟล์ภาพเหลือแล้วนะครับ เนื่องจาก format ไปเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าผมเผลอ format แล้วกันเนาะตอนนี้ไม่มีไฟล์แล้วทีนี้มาดูที่ตัวโปรแกรม นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีหลักๆ 3 อย่างอันนี้ที่เราน่าจะได้ใช้บ่อยเนาะ ก็จะมีกู้ไฟล์ภาพอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอเสียงเป็นวิดีโอกับเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ทุกอย่างที่อยู่ในตัวการ์ดของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะกู้ทุกอย่างที่อยู่ในการ์ดแล้วกันนะครับ กดตรงนี้ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการกู้ไฟล์จากตัวหน่วยข้อมูลอันไหนนะครับนี่นะครับผมก็เลือกเป็นตัว SD card นะครับตัวนี้แล้วก็กด start ได้เลยนะครับ
Okay.
แล้วทีนี้เราก็รอเลยนะครับก็รออย่างเดียวครับตอนนี้
2,000 years later.
ตอนนี้ก็ 95% แล้วนะครับเมื่อกี้เราก็ตัดมาที่ 95% เลยนะครับก็ความเร็วหรือความช้าในการกู้นี่นะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตัว SD card ของเราด้วยนะครับแล้วก็ จำนวนไฟล์ที่เรากู้นะครับถ้ามีจำนวนไฟล์เยอะก็จะใช้เวลานานนะครับแล้วก็นอกจากการ์ดของทาง sandisk แล้วจากที่เราได้ลองเนาะก็สามารถใช้การ์ดของยี่ห้อต่างๆมากู้ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าสามารถกู้ได้ทุกยี่ห้อเลยหรือเปล่าก็ใครที่ลองการ์ดแบรนด์ต่างๆมากู้แล้วผลเป็นยังไงก็มาแชร์กันได้ที่ใต้คลิปนะครับ 99% แล้วครับตอนนี้โอเคเสร็จแล้วอันนี้ แล้วก็เขาจะมีตรง preview ตรงนี้นะครับนี่นะครับก็จะเป็นไฟล์ที่ กู้มาได้นั่นเองนะครับเราก็สามารถดู preview ตรงนี้ได้เนาะ นี่นะครับก็เป็นไฟล์ที่ถ่ายไว้แล้วถูก format นะครับนี่แล้วทีนี้เราต้องการที่จะ ดึงไฟล์ออกมานะครับก็สามารถไปที่ตรงนี้นะครับ output folder นี่ก็จะเป็นไฟล์ที่โปรแกรมกู้มาให้เรานะครับก็ถือว่าน่าจะครบเลยนะครับน่าจะครบทุกไฟล์เลยที่เราถ่ายเล่นกันเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะ Copy ทั้งหมดออกมาได้เลยนะครับอย่างนี้ก็เป็นไฟล์ภาพอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอเนาะก็คัดลอกออกมาได้เลยนะครับ ก็เอามาวางในคอมของเราได้เลยนะครับนี่ก็ลองเปิดดูนะครับก็ถือว่ากู้ได้นะครับถือว่าโอเคเลยก็ไม่ยากเลยนะครับสำหรับวิธีการ
Okay.
ก็ประมาณนี้อันนี้เราก็ปิดได้เลยนะครับสำหรับตัวโปรแกรมประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นไฟล์ที่เรากู้มาได้ทั้งหมดนะครับครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการกู้ไฟล์นะครับด้วยตัวโปรแกรม RescuePRO นะครับที่มีโค้ดที่อยู่ใน sandisk ที่เราซื้อมาเนาะยังไงก็อย่าลืมเข้าไปใช้สิทธิ์กันนะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้2ปีนะครับก็ถือว่านานเลยนะครับก็ยังไงใครที่ ใช้กล้องอยู่แล้วเนาะก็น่าจะเคยประสบปัญหาเนาะในการที่ไฟล์หายอาจจะเผลอไป format อะไรต่างๆก็สามารถลองนำ trick ที่เราแนะนำวันนี้เนาะเอาไปใช้งานดูนะครับหรือว่าใครมีเพื่อนที่อาจจะเคยได้ยินเพื่อนบอกว่าไฟล์ข้อมูลหายอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนมาดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจตัว
Okay.
SD card หรือว่า micro SD card ต่างๆเพื่อใช้ในกล้อง sandisk นะครับก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราช่างภาพใช้กันนะครับก็ถือเป็นแบรนด์ยอดนิยมเลยนะครับด้วยราคาด้วยคุณภาพที่ได้นะครับก็มีพิเศษในเรื่องของตัว โค้ดสำหรับใช้งานโปรแกรมกู้ไฟล์ด้วย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มองหาการ์ดเพื่อเอาไปใส่กล้องนะครับ ก็ฝากแบรนด์ sandisk ไว้ด้วยนะครับยังไงก็ใครมีข้อเสนอแนะ หรือว่าเจอปัญหาตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีมงานก็จะมาช่วยตอบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็จะมีแฟนเพจWorld Camera นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นYouTube World Camera Channel นะครับ ก็จะมีรีวิวแล้วก็ทริคเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับกล้องการถ่ายภาพต่างๆ ยังไงก็เข้าไปชมเข้าไป Subscribe กันได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ